น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ ในสารคดีชุด 84 กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
บนยอดเขาแห่งหนึ่งไม่ไกลจากดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานที่ที่กองทัพอากาศใช้ก่อสร้างพระบรมธาตุเจดีย์เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษา ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อว่า พระมหาธาตุนภเมทนีดล แปลได้ความว่า พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ยิ่งใหญ่เพียงฟ้าจดดิน 5 ปีต่อมาในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา กองทัพอากาศก็ได้จัดสร้างพระมหาธาตุอีกองค์หนึ่งในบริเวณเดียวกัน มีนามพระราชทานว่า พระมหาธาตุเจดีย์นภพลภูมิสิริ หมายความว่า เป็นกำลังแห่งฟ้า เป็นสิริแห่งดิน เพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสจัดสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ทั้งสององค์ กรมธนารักษ์จึงได้จัดทำเหรียญที่ระลึกขึ้น โดยมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รวมทั้งมีพระปรมาภิไธย พปร ภายใต้พระมหามงกุฎ และพระนามาภิไธยสกภายใต้มงกุฎขัตติยราชนารีอยู่ด้านหน้า และรูปพระมหาธาตุเจดีย์ทั้งสองท่ามกลางทิวทัศน์อยู่ด้านหลัง ปูชนียสถานสำคัญบนยอดดอยที่สูงที่สุดของประเทศ จึงเป็นอนุสรณ์แห่งความจงรักภักดีของพระสงฆ์นิกรที่มีต่อล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ตราบนานเท่านาน